ท่านแรกก่อนครับคุณชุติมา คชพันธ์ครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพดิฉันชุติมา คชพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ ท่านประธานคะดิฉัน ขอเสนอคำแปลยตินะคะด้วยหัวข้อที่ว่าขอแปลงงบประมาณรายจ่ายนะคะขอตั้งงบรายจ่ายเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและยกระดับการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชนสินค้าชุมชนผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรนะคะทำไมดิฉันถึงบอกแบบนั้นนะคะขอภาพด้วยค่ะ จนถึงวันนี้นะคะเป็นวาระสองแล้วนะคะที่เราพิจารณางบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณหกเจ็ดนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะผิดผิดคนนะคะ ขอสไลด์ใหม่ด้วยค่ะ ดิฉันมีคำถามตลอดมานะคะว่างบประมาณที่กำลังทำอยู่เนี่ยที่เจ้า wallet ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่กระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือจนถึงตอนนี้นะคะเราพูดกันมาตลอดเวลาเราพูดกันมาเยอะแยะมากมาย ก็ไม่มีเหตุผลใดๆที่ทำให้ดิฉันเชื่อได้เลยค่ะว่ามันจะสำเร็จตามที่ท่านพูดไว้ อ่ะคำถามคือกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือนะคะดิฉันไม่เชื่อค่ะว่าจะทำได้ตามนั้นนะคะเพราะอะไรดิฉันอยากจะโฟกัสให้เห็นนะคะว่าดิฉันเหตุใดฉันจึงไม่เชื่อและทำไมดิฉันถึงขอให้ใช้งบประมาณนี้ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนี้ไปนี่ดิฉันไม่พูดถึงที่ต้องกู้นะคะเพราะดิฉันไม่เห็นด้วยกับการกู้อยู่แล้วแต่งบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทที่มีอยู่แล้วของงบกลางเนี่ยค่ะดิฉันขอให้นำไปใช้นะคะดังภาพถัดไปค่ะคือไปกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากในภูมิภาคต่างๆมากขึ้นดังที่ท่านบอกนั่นแหละค่ะว่าท่านต้องการให้เศรษฐกิจภูมิภาคดีขึ้นก็คือนำไปใช้เพื่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากยกระดับวิสาหกิจชุมชนนะคะในภาพถัดไปเลยค่ะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรนะคะ ข้อมูลเหล่านี้นะเป็นสิ่งที่ท่านรู้ดีอยู่แล้วค่ะแต่ดิฉันไม่เข้าใจว่าทำไมท่านถึงมองข้ามไปแล้วโครงการของท่านที่ท่านทำเนี่ย คนกลุ่มนี้แทบจะไม่ได้ประโยชน์เลยนะคะประชาชนกลุ่มนี้แทบจะไม่ได้ประโยชน์เลยค่ะดิฉันอยากจะให้เห็นในภาพถัดไปนะคะ ประเทศไทยเราเนี่ยยังต้องการงบประมาณอีกมากนะคะเพื่อยกระดับวิสาหกิจชุมชนผู้ประกอบการรายย่อยอย่างที่เราเห็นนะคะถ้าเราพูดถึง เอส เอ็ม อี ก็มีประมาณเกือบสามล้านรายแต่ถ้าเราพูดถึงวิสาหกิจชุมชนมีอยู่ แปดหมื่น รายอยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศเงิน หนึ่งหมื่น ล้านเนี่ยค่ะสามารถทำอะไรได้เยอะมากเพราะอะไรคะเพราะว่าวิสาหกิจชุมชนมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากต่างๆที่อยู่ในชุมชนนะคะส่งผลโดยตรงต่อระบบเศรษฐกิจและการพัฒนาของประเทศเพราะอะไรคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในภาคเหนือและวิสาหกิจชุมชนส่วนใหญ่คือภาคเกษตรค่ะประเทศเราคือประเทศเกษตรกรรม ภาคเกษตรมีเยอะที่สุดภาคการผลิตรองลงมานี่คือกลุ่มคนที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากได้แต่กลับกลายเป็นว่าได้ประโยชน์น้อยมากๆจากโครงการนี้นะคะดิฉันจะเห็นถัดไปดิฉันก็สงสัยว่าเอ๊ะรัฐบาลไม่ได้ใส่ใจกลุ่มนี้เพราะอะไรนโยบายไม่มีหรืออย่างไรพอดิฉันไปดูนะคะในภาพถัดไปค่ะนโยบายภาครัฐที่เกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนค่ะยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีก็มีอยู่แล้วแต่ทำไมท่านไม่ทำให้สอดคล้องกันกับยุทธศาสตร์ที่มีอยู่ล่ะคะไปดูแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามก็มีแต่ว่าไม่ได้รับการใส่ใจพอไปดูนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำแผนปฏิบัติราชการระยะห้าปีก็มีเป้าหมายให้วิสาหกิจชุมชนและเกษตรกรได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้ประกอบการมีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละสิบห้าต่อปี แต่ก็เหมือนกันเลยค่ะไม่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้อย่างจริงจังดิฉันเลยมองว่าจริงๆแล้วงบประมาณตรงนี้เอาไปใช้อย่างอื่นได้ประโยชน์กว่ามากๆมากกว่าจะไปลงในดิจิทัลวอลเล็ตดิฉันจะให้ดูกรณีตัวอย่างของต่างประเทศนะคะขออธิบายเพิ่มอีกนิดนึงในต่างประเทศค่ะสามประเทศเลยเอาง่ายๆเลยอินเดียญี่ปุ่นไต้หวันเขาใช้งบตรงนี้ไปช่วยยังไงบ้างในการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะคะดังภาพถัดไปเลยค่ะประเทศอินเดียค่ะเขาส่งเสริมอุตสาหกรรมหมู่บ้านนะคะโฟกัสว่าหมู่บ้านอุตสาหกรรมในหมู่บ้านสนับสนุนแบบครบวงจรสนับสนุนเทคโนโลยีที่เหมาะสมช่วยเหลือด้านการตลาดและประชาสัมพันธ์พอเราไปดูญี่ปุ่นเขาเอางบไปช่วยเรื่องอุตสาหกรรมท้องถิ่นและหัตถกรรมดั้งเดิมอำนวยความสะดวกด้านการจัดหาเงินทุนค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นธุรกิจแม้กระทั่งประเทศไทยท่านเป็นสสเราเป็นสสเราลงพื้นที่กันเราได้ยินประชาชนพูดบ่อยมากโดยเฉพาะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนว่าอยากจะเริ่มต้นแต่ไม่มีเงินลงทุนดิฉันเพิ่งมาจากพังงาดิฉันเพิ่งมาจากสตูลดิฉันก็ได้ยินเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะคือการเริ่มต้นทำธุรกิจของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยอันนี้ก็เจอปัญหากันทั่วประเทศทำไมท่านไม่แก้ปัญหานี้ต่อมาค่ะเรื่องการส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีญี่ปุ่นเขาก็ส่งเสริมจริงจังไต้หวันค่ะส่งเสริมการพัฒนาของกลุ่มอุตสาหกรรมท้องถิ่นช่วยเหลือด้านการตลาดส่งเสริมความสามารถการใช้ดิจิทัล นี่คือสิ่งที่ต้องใช้งบประมาณในการดูแลท่านจะเห็นนะคะสามประเทศนี้จะมีสองเรื่องเหมือนกันคือเรื่องของอุตสาหกรรมหมู่บ้านอุตสาหกรรมท้องถิ่นท้องถิ่นท้องท้องถิ่นเนี่ยเหมือนกันหมดเลยแล้วก็เทคโนโลยีแล้วก็ดิจิทัลเขาให้ความสำคัญเหมือนกันและประเทศไทยเราก็ต้องการเช่นเดียวกันนะคะดิฉันเสียดายมากๆค่ะเสียดายงบประมาณที่ท่านเอาไปทุ่มกับอะไรตรงนั้นที่ไม่ได้ประโยชน์อย่างจริงจังนะคะดิฉันเลยอยากเสนอในสไลด์ถัดไปนะคะ ประเทศไทยเราเอาไปทำอะไรได้อีกบ้างในงบส่วนนี้ที่ท่านเอาไปทำดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเอาไปทำในด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆได้อีกมากมายเอาไปแปรรูปสินค้าเกษตรช่วยในเรื่องการตลาดอย่างจริงจังแล้วก็ส่งออกไปได้แบบคือท่านทำไม่ดีกว่านี้ค่ะตอนนี้ท่านอาจจะบอกว่าก็ส่งออกมีอยู่แล้วทำอยู่แล้วยังไม่ดีพอนะคะมันควรจะดีกว่านี้ได้อีกแล้วก็รวมถึงการสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะสุดท้ายนะคะก่อนเวลาจะหมดค่ะดิฉันอยากจะฝากอีกนิดนึงค่ะ เงิน หนึ่งหมื่น ล้านนะคะสำหรับพรรคก้าวไกล ถ้าเราเป็นรัฐบาลเราจะไม่ทำแบบที่ท่านทำแต่เราจะทำแบบนี้ค่ะในภาพถัดไป ในช่วงหาเสียงที่ผ่านมาหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับตรงนี้นะคะเราบอกว่าเราจะใช้เงิน หนึ่งหมื่น ล้านเพื่อตั้งกองทุนพิสูจน์สิทธิ์ ยุติข้อพิพาทออกเอกสารสิทธิ์ให้เกษตรกรในภาพถัดไปเลยนะคะ พรรคก้าวไกลจะตั้งกองทุนพิสูจน์สิทธิ์ หนึ่งหมื่น ล้านบาทเพื่อใช้ในการเพิ่มบุคลากรอุปกรณ์ระบบ อาร์ ที เค รังวัดที่ดินด้วยดาวเทียมที่ต้องใช้ในกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ให้ประชาชนโดยการใช้ข้อมูลหลักฐานต่างๆทั้งจากภาพถ่ายทางอากาศหลักฐานราชการหลักฐานของชุมชนและข้อมูลของประชาชนที่มีอยู่ ปัญหานี้มีอยู่ทั่วประเทศและเป็นปัญหาเรื้อรังเป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงมากๆนะตอนนี้เรารับเรื่องร้องเรียนนี้กันเยอะมากๆเรื่องที่ดินทับซ้อนเนี่ยค่ะเงินหนึ่งหมื่นล้านนี้แก้ปัญหาได้ ทำไมท่านไม่เอาไปทำอะคะท่านยังปล่อยให้ประชาชนต้องมานั่งร้องเรียนต้องมานั่งเจอปัญหาที่ดินทับซ้อนประชาชนต้องร้องไห้เสียน้ำตาอยู่ทุกวี่ทุกวัน ดิฉันเลยไม่เห็นด้วยกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตไม่ว่าท่านจะบอกว่าดีอย่างไรก็ตามเพราะดิฉันยังคงเห็นน้ำตาประชาชนอยู่ดิฉันยังรับเรื่องร้องเรียนอยู่ทุกวี่ทุกวันที่ดิฉันลงพื้นที่ทุกสัปดาห์หลังจากที่ปิดประชุมสภา ดิฉันคิดว่าเงินเนี่ยงบประมาณที่มีควรจะเอาไปใช้ตรงนั้นที่มีประโยชน์มากกว่าไม่ว่าท่านจะบอกว่าจะมีพายุตั้งกี่ครั้งมีพายุหมุนทางเศรษฐกิจอะไรเท่าไหร่ก็ตามหรือจะให้ยาขนาดไหนก็ตามนะคะดิฉันรู้ว่าไม่ใช่ยาวิเศษนั่นแหละค่ะยิ่งไม่ควรต้องใช้เลยถ้าแบบนั้นนะคะไม่ควรจะเลี้ยงไข้แบบนั้นนะคะเพราะงั้นดิฉันจึงขอให้เงินตรงนี้นะคะนำไปใช้ดังที่ฉันเสนอไปข้างต้นแล้วค่ะขอบคุณค่ะ